เอาออกเลย
ทำไมฉันต้องทำอย่างนี้ด้วยเนี่ย เมื่อวานนี้พูดค้างกันอยู่ว่า เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า ที่ไหนนะ
ภูหลวง
ภูหลวง <laughs> เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูหลวงเนี่ยนะครับใจดีให้เราเข้ามาศึกษาเพียงแค่ทำ เอ่อ ทำจดหมายไปขอที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชก่อนใช่ไหมครับนะแต่ทีนี้เนี่ย ขั้นตอนในการขอ นะครับก็จริงๆแล้วต้องอธิบายตรงนี้ก่อนว่าไม่ใช่ว่าจะได้ทุกคน หรือว่าอาจจะต้องรอคิวกันไปเป็นระยะเวลาหนึ่งเหมือนกันนะครับเพราะว่าตามเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าพวกนี้จะมีความเคร่งครัดมากนะครับในเรื่องของการจำกัดจำนวนผู้เข้าใช้บริการหรือว่าเรียกว่า carrying capacity อะครับก็คือเป็นขีดจำกัดที่พื้นที่สามารถที่จะ รองรับจำนวนผู้ที่เข้ามาใช้งานหรือเข้ามาศึกษาอะไรพวกนี้ได้ถ้าใครทำจดหมายไปแล้วไม่ได้รับการตอบรับอะไรพวกนี้อย่าไปโกรธนะครับเราต้องเข้าใจว่าธรรมชาติมีความเปราะบางนะครับแล้วก็ พวกเราเองเนี่ยก็ก็ต้องก็ต้องเข้าใจว่าเราจำเป็นที่จะต้องเออรอคิวกันนะค่อยๆเข้าไปนะครับอยากจะศึกษาก็ใจเย็นๆกันนิดหนึ่งกันละกันนะครับมาถึงวันนี้มีเรื่องอะไรกันอีก วันนี้ที่เราไปเจอมาวันนี้เราไปเดินกันเอ่อเส้นทางยาว สิบเอ็ดกิโลใช่ไหมตอนแรกเขาบอกว่าเท่าไหร่เขาบอกว่าเจ็ดกิโลแล้วก็เพิ่มเป็นเก้าเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับจนสุดท้ายเป็นเป็นสิบเอ็ดกิโลนะครับแล้วก็เดินเดินไปในเส้นทางที่เป็นเส้นทางเดียวนะไม่ไม่ได้วนเป็นวงรอบเหมือนเมื่อวานนี้นะครับแล้วก็เดินจาก ตรงที่เนินนกกระบานี่แหละนะครับแล้วก็ไปผาต่างๆไล่ไปนะครับไปจนจบที่รอยเท้าไดโนเสาร์แล้วเราก็เดินกลับลงมาแล้วก็ให้รถไปรับกลับมาที่เนินนกกระบาเหมือนเดิมนะครับ เจออะไรกันบ้างครับวันนี้ อ่า
รอยเท้าไดโนเสาร์ ใช่
โถ <laughs> จำได้ช็อตสุดท้ายเลยเออนะ
หินเยอะมาก เจอดงวาสนาป่า
หินเยอะมากดงวาสนาป่านั่นก็สุดท้ายแล้วนะครับเอาตั้งแต่แรกๆเลยใช่ไหมแรกๆเราเราเดินไปเนี่ย เจออะไรกันได้ยินเสียงกิ่งไม้หักเปาะ
อ๋อ
แล้วเออ แล้วแล้วแล้วพี่เจ้าหน้าที่ก็บอกว่าช้างช้างมาอะไรเงี้ยนะครับก็ต้องรีบเดินกันนิดนึงแต่ว่าก็ยังโชคดีหรือโชคไม่ดีที่เราไม่ได้เจอเนาะเออนะครับถ้าเจอก็วิ่งกันป่าราบอะไรเงี้ยนะฮะเออพูดถึงช้างนี่มันมีความน่ารักใช่ไหมมีมีความน่ารักมีความฉลาดอืมเวลาวิ่งหนีช้างนี่ต้องทำไงฮะ จับเพื่อนโยนไปก่อนคนนึงแล้วเราก็
วิ่งซิกแซก
<laughs> แล้วเราก็ค่อยหนี เออนะครับวิ่งหนีช้างอย่าวิ่งหนีเป็นทางตรงนะถ้าวิ่งหนีเป็นทางตรงช้างเร็วกว่าคนนะครับเร็วกว่าเยอะด้วยนะครับอ่าเพราะนั้นแบบถ้าหนีเป็นทางตรงเนี่ย ไม่ทันแน่ๆนะครับแล้วก็เอ่อแต่ว่าจริงๆแล้วช้างเขาตัวใหญ่นะครับเขาใช้พลังงานเยอะเขาสามารถวิ่งชาร์จได้เป็นระยะทางสั้นๆแล้วเขาจะ overheat ก็ต้องหยุดพัก นะครับเพราะฉะนั้นถ้าถ้าสมมติถ้ามีระยะห่างพอสมควรโอเควิ่งหนีอาจจะ safe อาจจะปลอดภัยนะครับแต่ถ้ามันโจรตัวเนี่ยให้ให้วิ่ง เปลี่ยนทิศทางไปมานะครับเออแต่อย่าเปลี่ยนสั้นๆนะข้างละสองก้าวข้างละสองก้าวนี่ก็ตายอยู่ดีนะ <laughs> วิ่งวิ่งให้มันแบบเออ เพราะช้างตัวใหญ่เขากลับตัวยากแล้วกลับตัวช้านะครับก็จริงๆแล้วมีเพื่อนพี่ยักษ์เขียวคนหนึ่งเคยเจอช้างที่สลักพระไล่มานะครับเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเหมือนกันนะครับช้างที่นั่นก็ค่อนข้างดุเหมือนกันแล้วเขาก็วิ่งวิ่งหนีนี่ก็จะเล่นเป็นหนังอินเดียเลยวิ่งรอบกอไผ่กับช้างนะครับวิ่ง สลับกันไปสลับกันมาซ่อนแอบเหมือนหนังอินเดียอย่างเงี้ยฮะแต่พอช้างเบื่อมันก็ไปเองนะครับอืมแต่พอเขาบอกเขาเล่าว่าพอตอนช้างไปเนี่ยไม่รู้เลยว่าช้างไปแล้ว เพราะว่าช้างเนี่ยจริงๆแล้วเขาตัวใหญ่แต่เขาเงียบมากนะครับการเดินของเขาเนี่ย เงียบเท้าเขาเนี่ยนุ่มเดินเนี่ยเงียบมากเลยนะถ้าไม่หักกิ่งไม้ไม่อะไรเนี่ยเราไม่รู้หรอกอืมแต่สิ่งหนึ่งที่ ถ้าเราอยู่ใต้ลมแล้วเราจะรู้ว่าช้างมาเราจะได้กลิ่นของมัน ซึ่งซึ่งกลิ่นเนี่ยอธิบายให้พวกเราฟังไม่ได้ <laughs> เราเราต้องเราต้อง ประสบพบเจอเองอะนะครับจริงๆพี่ยักษ์เขียวเองเนี่ย <laughs> รู้จักกลิ่นช้างได้ก็เพราะว่าเออสมัยเด็กๆไปเข้าป่ากับคุณพ่อแล้วก็จะจะเจอช้างเหมือนกันแถวแก่งกระจานอะไรเงี้ยนะครับคุณพ่อก็สอนให้ดมกลิ่นว่าเนี่ยกลิ่นช้างนะมีช้างอยู่ใกล้ๆนี้เรากลับกันเถอะอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับอ่ะอันนี้ก็ต้องเป็นประสบการณ์ตรงของตัวใครตัวมันละนะครับเออแต่ถ้าได้กลิ่นก็น่าจะน่าจะพอจับสังเกตได้แหละเราไปเจออะไรกันอีกวันนี้เราเจอกล้วยไม้อีกหลายชนิดมากเลย
ใช่
เออเราเจอสิงโตเลยนะฮะ
โจสยาม
สิงโตทะเล <laughs> สิงโตสยามใช่ไหมครับเราเจออะไรอีกนะ หลับไปแล้ว
น่าตกใจจำอะไรไม่ได้
อ่ะเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูกันแล้วกันว่าเราไปเจอต้นอะไรกันมาบ้างนะครับตามนี้เลยนะ อ่ะต่อนอกจากต้นไม้ที่จะเจอเราเจอประจำถิ่นเนี่ยนะครับกล้วยไม้ต่างๆมากมายนะครับเรายังเจอต้นที่มีความน่าสนใจอีกหลายชนิดเนาะเราเจอต้นที่แบบเป็นไม้คลุมดินเตี้ยๆสวยๆเนี่ยนะครับน่าจะสามารถประยุกต์ใช้กับงานออกแบบงานสวนอะไรต่างๆเนี่ยได้ดีเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่ามันต้องผ่านการศึกษาผ่านการทดลองอีกเยอะนะครับประเด็นตรงนี้มันยังมีช่องว่างอีกมากมายนะที่เราจะนำไม้พื้นถิ่นของเราเนี่ยมาทดลองแล้วก็มาใช้งานจริงๆในงานออกแบบของเราเพื่อทำให้ประเทศไทยของเราเนี่ยมีเอกลักษณ์ที่เป็นไทยจริงๆเป็นไทยแท้ๆไม่ใช่พึ่งพาแต่ไม้นำเข้าจากเมืองนอกเสมอไปนะครับอันนี้เป็นสิ่งสำคัญมากที่อยากให้ ทุกคนที่ได้ดูนะครับรวมถึงถ้าใครมีอำนาจในการบริหารหรืออะไรต่างๆได้ดูคลิปนี้นะครับก็อยากจะขออนุญาตฝากเอาไว้นะครับว่า การทำให้เมืองไทยมีเอกลักษณ์อย่างที่ประเทศไทยเป็นจะได้รับความสนใจจากทั่วโลก นะครับเขาก็จะมาดูอย่างที่เราเป็นนะครับเขาไม่ต้องการที่จะมาดูเมืองไทยแล้วก็เห็นเหมือนทั่วๆไปนะครับ ไม่อยากให้เห็นแบบเหมือนกรีกเหมือนอิตาลีหรือเหมือนอะไรอย่างนี้นะครับเขาอยากจะมาดูเมืองไทยที่เป็นเมืองไทยจริงๆนะครับเพราะนั้นเนี่ยเรื่องของพืชพันธุ์เนี่ยก็จะเป็นเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากนะครับที่จะสร้างให้เกิดเอกลักษณ์ได้นะครับนอกเหนือจากการสร้างเอกลักษณ์ของประเทศไทยแล้วเนี่ยการใช้พืชพันธุ์พื้นถิ่นที่เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมยังดูแลรักษาง่ายด้วยเพราะมันสามารถที่จะเจริญเติบโตแล้วก็อยู่ได้เองตามธรรมชาติให้เทวดาเลี้ยงนะครับอยู่ในพื้นที่ประเทศไทยเนี่ยได้อย่างดีอยู่แล้วนะครับแล้วยัง มีความทนต่อโรคและแมลงประจำถิ่นได้ดีด้วยอ่าใช่ไหมครับดูแลรักษาก็น้อยอ่านะครับอัตราการรอดตายก็สูงนะครับจบไปเรื่องเรื่องพืชพันธุ์นะครับวันนี้เราเดินกันค่อนข้างวิบากเนาะ <laughs> เพราะว่าพอพอเดินขึ้นไปเนี่ย เส้นทางช่วงแรกมันสบายมันเดินตามทางรถใช่ไหมครับพอแต่พอหลุดไปจากตรงนั้นปุ๊บเนี่ยเราต้องเดินเลียบหน้าผาไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็จะเป็นหินทางนั้นเลยแล้วฝนก็ตกแล้วหินก็ลื่นตอนนี้ฝนมาแล้วครับ ใส่เสื้อกันฝนกันก่อนแล้วลุยกันต่อครับ อีกหกกิโล มีพวกเราหลายคนก็สไลด์บ้างนะครับขาตกหลุมลงไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็พอหอมปากหอมคอนะครับนะเราต้องเอ่อพักกินข้าวกลางวันกันระหว่างทาง กินข้าวกลางวันเสร็จก็ถือว่าเป็นจังหวะดีนะครับกินข้าวกลางวันเสร็จกำลังออกเดินปุ๊บฝนก็ตกหนักลงมาทันทีเลยนะครับก็ลุยฝนกันต่อไปนะครับแล้วก็กลับมาจนมาได้นั่งคุยกันตรงนี้แหละนะครับ สิ่งที่เราเห็นในวันนี้นะครับสังคมพืชนะครับในช่วงแรกเนี่ยก็จะมีความคล้ายกับเมื่อวานนี้เนาะก็แบบเป็นอยู่บนยอดเขานะครับที่เป็นหินแล้วก็มีต้นไม้เตี้ยๆมีก่อดำมีอะไรต่างๆนะแล้วก็ ช่วงช่วงปลายๆนะครับก็จะมีความเปลี่ยนแปลงของป่านะครับเป็นป่าดิบเขาที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับมีต้นไม้ที่สูงขึ้นมาอยู่ในระดับสัก ยี่สิบถึงยี่สิบห้า เมตรอะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นป่าเป็นดงไปเลยอย่างเงี้ยนะฮะก็จะเป็นลักษณะของป่าดิบเขาตามปกติของมันนะครับเออมีมีต้นไม้อีกสักสองต้นนะที่พี่เขียวสังเกตเห็นแล้วแบบว่า เฮ้ยมันขึ้นไปได้ทั่วทั่วประเทศเลยจริงๆอ่ะ เราไปเจอมันที่เขาใหญ่เราไปเจอมันที่ป่าต่างๆนะแก่งกระจานอะไรต่างๆแล้วก็มาเจอที่บนยอด ภูหลวงเนี่ยนะครับสูงจากระดับน้ำทะเล หนึ่งพันสี่ร้อย เมตรเนี่ยนะครับเออเราเจอต้นโครงเคลงโครงเคลงหรือเอ็นอาร์เนี่ยนะครับซึ่งโครงเคลงหรือ เอ็น อาร์ เนี่ยก็เป็นไม้ไทยแล้วนี่แหละนะครับแล้วก็อยู่ อยู่ไปได้ทั่วเลยทั่วไปหมดเลยนะฮะไม่ว่าจะระดับสูงจากระดับน้ำทะเลเท่าไหร่ก็ตามนะครับหรือจะไปปลูกกรุงเทพก็ยังได้นะครับ เออต้นนี้เป็นไม้พุ่มนะครับสูงขึ้นมาแล้วก็ให้ดอกสีม่วงๆน่ารักดีสวยดีนะครับหลายคนอาจจะคุ้นเคยกับโครงเคลงเลื้อยนะครับที่ใช้ในงานออกแบบกันอย่างแพร่หลายนะครับซึ่งโครงเคลงเลื้อยเนี่ยนำเข้าจากต่างประเทศนะนะครับแต่โครงเคลงหรือ เอ็น อาร์ เนี่ยครับปกติเนี่ยเป็นไม้ของไทยนะครับเป็นไม้เบิกนำที่ดีเพราะฉะนั้นคำว่าเป็นไม้เบิกนำเนี่ยคือมันสามารถที่จะเจริญเติบโตได้ง่าย โตได้ดีแล้วก็ทนแล้งนะสภาพแล้งๆหน่อยก็อยู่ได้นะครับเป็น Pioneer Plant เนี่ยเหมือนกับ ไปโตก่อนแล้วก็ตายก่อนนะแล้วก็โตแล้วก็ตายแล้วก็โตแล้วก็ตายโตแล้ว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 ตายไปเรื่อยๆ จนเพิ่มพูนอินทรีย์วัตถุให้กับดินมากพอที่พืชชนิดอื่นๆจะตามมาเจริญเติบโตจนเป็นป่าใหญ่ต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นพืชเบิกนำเนี่ยก็น่าสนใจอยู่นะครับแล้วเราก็เจอต้นไอ้ที่ขึ้นได้ทั่วประเทศอีกอันหนึ่งคือขี้ครอก อ่าขี้ครอกเป็นเป็นพวกพวกเดียวกับชบาเป็นพวกไฮบิสคัสเหมือนกันเนี่ยนะครับเหมือนกับชบาก็ตอนแรกก็เราก็เคยไปเจอที่เขาใหญ่กันมาแล้วนะครับแต่พอมาเจอที่ภูหลวงก็ตกใจนิดนึงว่าเฮ้ยบนนี้ก็ขึ้นได้ด้วยนะครับแล้วก็ออกดอกสวยงามอะไรอย่างนี้นะครับอืมเมื่อกี้ได้ยินเสียงแว่วๆมาว่าเราเจอเต่าร้างใช่ไหมครับเต่าร้างยักษ์เต่าร้างยักษ์เนี่ย มันจะไม่เหมือนเต่าร้างแดงที่พี่เขียวเคยนำเสนอใน อี พี ก่อนหน้านี้นะนะครับเต่าร้างแดงนั่นก็เป็นกอนะครับเป็นลำเล็กๆแล้วก็ขึ้นเป็นกอลำต้นไม่สูงมากนะครับแต่ว่าเต่าร้างยักษ์เนี่ยจะเป็นลำต้นเดี่ยวแล้วใหญ่เลยสามารถใหญ่ได้อย่างนี้เลยนะครับแล้วก็สูงขึ้นไปนะครับแล้วก็ใบใหญ่มากนะครับเราเราเจอที่ตรงนี้ด้วยเนาะเออเราเจอต้นอะไรน่าสนใจอีกอ่า อ่าในในป่าดิบที่ที่เราเดินลงมาต่ำหน่อยนะครับที่เป็นป่าดิบเขาที่มีต้นไม้สูงๆขึ้นมาเนี่ยนะครับชั้นล่างของผืนป่าเนี่ยจะร่มมากเพราะฉะนั้นต้นไม้ที่อยู่ชั้นพื้นป่าเนี่ยแหละครับก็จะเป็นไม้ที่ค่อนข้างทนร่มพอสมควรนะครับเราเจอต้นวาสนาป่าขึ้นเป็นดงเลยสวยมากนะครับอ่าแล้วก็เจอต้นอะไรไม่รู้เจอหวายนะเจอหวาย นะ หวายนี่ถ้าสูงมากๆก็ก็ไม่เห็นเนาะเราก็จะเห็นในในสังคมป่าที่อยู่ต่ำกว่านี้ลงไปนิดนึงอย่างเงี้ยนะครับอืม หวายตะบองวันนี้เราเจอหวายตะบองลำใหญ่แต่ว่าไหลไปไม่ไกลมากอืม เราเจออะไรอีก
และ หมดแล้ว
หมดแล้ว
หมดเร็วเจอทาก
เจอทาก <laughs> เจอทากตอนแรกตอนแรกพี่เขียวแบบทายเกมผิดนะก็มีแบบน้องๆ ถามเข้ามาว่าเออจะมาทริปเนี่ยต้องเตรียมถุงกันทากไหมพี่เขียวฟันธงเลยเฮ้ยเรามาบน ภูเขาสูงขนาดนี้มาในเดือนกุมภามันหน้าแล้งทากไม่มีหรอกระวังเห็บแล้วกันไม่ต้องเอามาหรอกถุงกันทากปรากฏว่ามาถึงฝนตก นะครับทากออกแล้วก็โดนกันไปคนละตัวสองตัวสนุกสนานกันไปนะครับทากก็มีจริงๆทากก็มีหลายชนิดนะเราก็เพิ่งได้รู้จักกันวันนี้นะครับมีตัวเล็กๆกัดแล้วเจ็บกัดแล้วรู้สึกว่าเอ้ยโดนกัดอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ตัวก็จะมีลายเขียวๆหน่อยแล้วเรียกว่าทากตองแล้วก็มีทากธรรมดานะครับที่ที่เราเจอกันทั่วไปได้ตัวดำๆตัวใหญ่กว่านะครับอยู่กันตามดินนะครับทากตองจะอยู่ตามใบไม้เนาะอะไรเงี้ยก็โดนกันไปคนละนิดคนละหน่อยแล้วก็เย็นวันนี้เราก็โชคดีได้เจอไก่ฟ้าหลังขาว ซึ่งเชื่องมากเชื่อว่าใครๆมาภูหลวงนะครับก็คงจะได้เจอครับเพราะว่าค่อนข้างเชื่องเลยทีเดียวนะครับก็เดิน ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะฮะประมาณนั้นนะ ก็วันนี้ จริงๆเราใช้เวลาเดินกันค่อนข้างเร็วนะทั้งๆที่เราเดินแล้วก็ถ่ายรูปดูนู่นดูนี่อะไรกันไปเรื่อยนะครับเราออกเดินทางเก้าโมงเช้ากลับมาถึงนี่บ่ายโมงสี่ชั่วโมงเองนะครับมาถึงเร็วกว่าที่คิดไปนิดนึงทางเดินบอกว่าบอกไว้ก่อนว่าสมมติว่าใครอยากมาภูหลวงแล้วแบบต้องเตรียมตัวฟิตร่างกายขนาดไหนระดับความยากง่ายทางการเดินเป็นยังไงบอกเลยว่าง่ายเออบอกเลยว่าไม่ไม่ต้องฟิตก็ได้ใช่ไหมหลวมๆมาก็ได้ว่างั้น
หนู
เออ
นอนน้อยแล้วก็ไม่ฟิต
หนูนอนน้อยแล้วก็ไม่ฟิต นะครับก็ก็สามารถเดินได้นะครับเดินสบายๆนะครับเหมือนมาเดินชมสวนนี่แหละนะครับเพียงแต่ว่าอาจจะยากตอนที่หินมันลื่นอะไรอย่างนี้สักนิดหนึ่งนะครับก็ต้องระมัดระวังตรงนั้นไว้หน่อยหารองเท้าดีๆสักนิดหนึ่งนะครับเรื่องการเตรียมพร้อมของร่างกายนี่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับสบายมากเดินได้สบายๆเฮ้ยเราเจอกระดูกช้างด้วยวันนี้
อ่า
เออเราเดินไปแล้วเจอเจอกระดูกช้างอยู่ซึ่งก็ไม่รู้ว่า ตายเมื่อไหร่ เป็นอะไรตาย แล้วทำไมมาตายตรงนี้ ก็ไม่รู้แต่เห็นกระดูกมันอยู่ตรงนั้นนะครับ เออเป็นเป็นแบบเป็นชิ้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 นอยู่นะครับบางส่วนเขาก็เก็บมาจัดแสดงไว้ที่ที่ทำการของที่เนินนกกระบาลเนาะนะครับบางส่วนก็ปล่อยทิ้งไว้ในที่ที่เดิมของมันนะครับ
เด้งมาก
อ่าแล้วก็สุดท้ายปลายทางเราก็เจอโป่งสัตว์นะครับโป่งสัตว์เนี่ยพวกสัตว์กินพืชทั้งหลายเนี่ยนะครับมันกินหญ้ากินพืชอะไรต่างๆนี่อย่างเดียวสารอาหารมันไม่ครบนะครับมันก็ต้องมากินดินโป่งที่มันมีแร่ธาตุอะไรต่างๆนะครับมีมีโซเดียมมี แคลเซียมมีอะไรต่างๆเนี่ยนะครับแล้วก็อีกหลายอย่างเหมือนเป็นวิตามินของของพวกสัตว์กินพืชนี่แหละครับก็ก็เจออยู่ที่หนึ่งนะครับแล้วก็ใกล้ๆนั้นก็จะเจอรอยเท้าไดโนเสาร์อ่าอยู่บนหิน รอยเหมือนจูราสสิกพาร์คเลย <laughs> มีมีสามนิ้วแล้วก็กดลงไปบนหินนั่นนะครับหมดแล้วช่วยสรุปกันหน่อยซิว่าทริปนี้เรามาแล้วแบบโอเคไม่โอเคอะไรยังไง
โอเคค่ะสนสนุกมากเลยค่ะทีมนี้
ไม่ต้องทำเสียงสวยก็ได้ค่ะ
<laughs> ต้องพูดอะไรเอ่ย สนุกมากค่ะภูหลวงสนุกมากเลยค่ะอาหารดีมากอร่อยมากเลยค่ะ
ขอ
ข้าวสวยหุงอร่อยมาก
ขอแนะนำนี่น้องมิ้นนะครับจะจีบมาเป็นน้องยักษ์คิ้วคนต่อไป
สวัสดีค่ะอยากคิ้วค่ะ
เอางั้นน้องมิ้นปิดรายการให้หน่อยเลยฮะเชิญเลย
ก็อย่าลืมกด subscribe แล้วกดไลค์ช่องยักษ์เขียวด้วยนะคะ
กระดิ่งด้วยครับจะได้ไม่พลาด
กดแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะจะได้รับการแจ้งเตือนของช่องยักษ์เขียวขอบคุณค่ะน้องยักษ์เขียวขอบายนะคะสวัสดีค่ะ